มาลูกมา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  มาเร็วมาเร็ว
แม่คุม
หัวแกล้งนะครับชอบแกล้ง
ดูครับดูครับน้องสุพจน์
สายแกล้งนะครับ เดี๋ยวยอดทองไม่เล่นด้วยครับงอนมีงอน ครับมีโมโหแล้วครับ มีโมโหครับดู ยอดทองไม่เล่นด้วยยอดทองเลยเด้อ มีโมโหแล้วมองหน้าแล้วไปครับนี่เน่ นี่เน่มองหน้าเหรอ นี่เน่ นี่
มองหน้าเลย
มองหน้าเหรอ เอาอีกเอาอีกเอาอีกไหม เอาอีกไหม
เอาอีกที เนี่ย
ของขึ้นของขึ้น
ของขึ้นครับตัวนี้
ของขึ้นแล้ว นี่ยอดทองถีบคืนแล้ว ยอดทองถีบเหรอนี่เลยอัดไปเลย อัดยอดทองเลยอัดเลย นี่ยอดทองให้ท่าเหรอยอดทองให้ท่าเหรอ ไปครับดูครับ ดูกันต่อไป มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
นี่ เก๋าเหรอเราเก๋าเหรอเราเลี้ยงยอดทองแล้วเก๋าเหรอ
เอ้ย
อย่านะอย่านะ
ไม่เอานะลูก
เนี่ยขนาดพ่ออยู่นะไม่ขนาดพ่ออยู่ด้วยนะเนี่ย
สุพจน์ ขนาดพ่ออยู่ยังเล่นขนาดนี้เหรอ
โอ้ยมาดิครับ
อื ม
สุพจน์บอกก็มาดิครับดู ยอดทอง ยอดนี่เต็มตีนดู
โอ้โดนทิมตีน
ยอดทอง
ยศทองว่าไง
ผมผิดอะไรครับยอดทองใหญ่ๆโอ้โหสามมาห้ามนี่ผิดอะไรครับเนี่ยยอดทองเอาคืนลูกเอาคืนเร็ว ยอดทองบอกเอาเอาเอาไว้ก่อนพ่อเอาไว้ก่อนไว้หนูโตก่อน ไปแล้วไปแล้ว หายกวนนะครับนี่สุพจน์นี่เอาจริงนะครับ
ตี
นี่เตะไปอีกโยกเตะยอดทองอะ
ดูครับ โอ้โหดูครับขาดูครับ
ดูครับขา ไอ้หนุ่มฟรีคิก ยอดทองให้ใต้แล้วทำไงทำไงขึ้นดีครับ กระโดดขึ้นอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
อึบเหนือจะต้องไงเอาเอา
ยกขาไม่ขึ้น โอ้ ยอดทองให้ท่า มาอีกแล้วขึ้นยอดทองไม่ได้ครับ
เอาขึ้นไม่ได้โอ้ครับ
โอ้โหใส่ใส่พ่อครับพูดมากครับผมบอกใส่พูดมากจัง รบกวนสมาธิ อุ้ย สมมติพ่ออยู่นี่นะสมมติ อย่านะอย่านะ
นานๆทีครับได้ออกมาเล่นอย่างนี้
อย่านะเนี่ยพ่อพ่ออยู่เนี่ยไม่เกรงใจพ่อเลยครับดู
ดูครับดูทำ
ถอยยอดทองถอยถอย ถอยเร็ว เดี๋ยวโซ่พันกันลูกถอย สงสัยอะไร
อืม เอา พ่อเองเหรอ
ข้องใจเหรอข้องใจ
โอ้พ่ออยู่นี่เอง นึกว่าใครเห็นวะ
ข้องใจครับตอนนี้ข้องใจแล้ว ใครคนไหนพ่อคนไหนคนดู เล่นยอดทองต่อดีกว่า ยอดทองบอกมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะครับสายตา ประชันความหล่อกันนะครับ เอา เล่นอีกแล้ว
สวยจะพันกันนะลูก
เอา ดันยอดทองลงนู่น ยอดทองชอบให้ท่านะครับเจ๊ยอดเจ๊ยอดนะครับฉายาใน ช่องฟุตบอล เป็นเจ๊นะครับยอดทองของเรา
ออกแล้วครับ
เตะเตะเตะ
ได้อีกแล้วครับ เอ้
เตะอีกแล้ว
ย
เตะ เตะ
<laughs> อย่าต้องว่าไง
ยอดทองชอบนะครับชอบนี่ มีหนุ่มมาแกล้งครับเพื่อนรักกันนะครับนี่
เออ
ทีบครับดูดูดูลูกทีบดูครับดูครับ ทีบแล้วเต็มตูดลูกนี้
<laughs> อืม
สนุกสนุกเขาเลยครับสุพจน์ มาฟ้องอะไรพ่ออีกครับสุพจน์
อ๋อครับ
ยอดทองไม่เล่นด้วยครับจะมาฟ้องพ่อครับ
อ๋อ
ยอดทองเอาคืนบ้างดิลูก ยอดทอง ยอดทองบอกไม่ใช่แนวผมครับ แนวผมให้ท่าอย่างเดียวครับยอดทองบอก นะครับสุพจน์เราก็มีความสุขเลย นะครับ
อี
เออ ยอดทองคันคันคันยอดทองคัน
ที่เลยเลย
อุ้ยคันคัน อุ้ยคันคันคัน อุ้ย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 คันคันขึ้นมาถูครับขึ้นมาถูคันครับ คันคัน
โอ้ครับคันครับ
ถูครับ
อ่า
โอ้ถูจะได้หนังสวยๆนะ ถูจะได้สวยแล้วครับขึ้นมาถู ยอดทองบอกสุพจน์นะครับให้ขึ้นมาถูนะครับถูได้สวยๆเหมือนยอดทองนะครับ ยอดทองผิวสวยแล้วนะครับ บทบอกแบบนี้ใช่ไหมน้องยอดทอง ยอดทองบอกใช่แล้วใช่แล้วดูครับใช่แล้วใช่แล้ว ก็ถูใหญ่เลยครับ ยอดทองบอกเอาเอาขี้ตมใส่แบบนี้ด้วย นะครับยอดทองบอกนะครับ ตอนนี้ว่าสุพจน์จะทำตามยอดทองนะครับเอาขี้ตมใส่ตัวนะครับ รอดูนะครับ ตัวนี้จะทำตามยอดทองตลอดเลย
โอ้ย โซ่ลุ่มโน่เท่าไหร่ กี่รุดแล้วตัวเอ้ย ปากเอง